อืมเดี๋ยวเออนี่คอแข็งแบงค์ต้องอุ้มอย่างนี้นะ
อุ้มอย่างนี้ให้เขาลงหน่อย
ต้องอุ้มอย่างนี้ให้คอเขาเก่งอย่าให้เขาแหงนหน้า
เนี่ยมันแหงนมากมากมันจะไม่มันจะไม่ถูกหรือเปล่า
เออ เออเนี่ยต้องอุ้มอย่างนี้ให้มัน
ให้หน้าเขาจะค่อยๆลงหน่อย
อืมอืมนี่เขามองเห็นไหมเนี่ยมองนู่นมองนี่
สวัสดี
ดูสิ นี่อุ๋ยดูสิ
คอแข็งน่ะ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 
อืม อุ้ยมองเก่งดูดิน่ะน่ะอืม
เออ
อืม อืม
ต้องอุ้มอย่างนี้นะยุ้ยอย่าไปอุ้มนอนไงโอ้โหตดปุ๊บโอ้โห โอ้โห
ยิ้มยิ้มยิ้มนะ
ปุบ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 โอ้ตดได้อารมณ์ดี
อืม อืมต้องอุ้มอย่างนี้อ่ะลูกเหรอลูกเหรอใคร
ยุ้ยเอาเต้าหู้ไปกินน้องแบงค์อ่ะปะไปกินแล้วเกาเหลาน่ะปะ
นะ ใครลูก นะโมชิโมชิไอ้ญี่ปุ่น
อ่าไหนโมชิอ่ะมาเรียกโมชิโมชิ
ไอ้โมจิ ไอ้ญี่ปุ่นเหรอลูกเหรอ
นะโมนะโม
ไอ้ญี่ปุ่นไอ้ญี่ปุ่น
โมชิเออ
ไอ้ญี่ปุ่นนะลูกเหรอ
ไหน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 
เอ
<laughs>
อ
โมชิเอาหัวชนอาม่าได้แล้วไปเอาชงชงชงต
อืมเออเอาน้ำลายมาติดเนาะ
ู ม
เอาน้ำลายมาต
เอิอเอาเหล่าม่าไหนดิ
ด อืมเหรอลูกเหรอ
ไอ้ไอ้
อันไหนไอหัวล้านชนอาม่าได้หัวล้านชนเป้ง
ไอ้อ้อบอกว่ามาป่านนี้มาแป๊บเดียวมาบอกเสียเวลาไม่มาเดี๋ยววันไหน
อื ม
เอาหัว
มา
อ
ล้านชนเป้งกับอาม่าเลยเหล่าม่าเลยหัวล้านชน
ื ม
มาจะหาให้นะ
เหล่าเป้
อืม
ง
เออเออเออ
อ่ะหัวล้านชนเหล่าเป้งเลยโอ้ชนชนเป้งเลยเห็นไหมเห็นไหมเออเอาหัวล้านชนเป้งกับเหล่าม่าเลยเห็นไหม
เออ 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 เออลูกเออ
ชนเหล่าม่าเหล่าม่าคุยคุยเร็วคุยกับเหล่าม่าก่อนเร็ว
เนี่ย แย้ม
คุยป้องป้องเร็วเอาคุยเร็วคุยกับเหล่าม่านะโอโอเร็ว
อ่ะ เอ อใครลูก
อืม คุยกับเหล่าม่าที่คุยกับเหล่าม่าด้วยลูก
อืม อืม
อ่ะคุยกับเหล่าม่า
พ่นน้ำลาย
อืม ฝนจะตก
เอาผ้าเล็กผ้าเล็กๆมาผืนหนึ่ง
แม่แม่ดึงไปได้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วดึงไปอีกนิดนึง
เปล่ามันก็มีผ้าเล็กๆนิ่มๆแล้วผืน
อืม